โอ้โห เขมรเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะคะ เมื่อล่าสุดถูกจับได้ว่าลอกคอนเทนต์ของพี่เสียมของเรา พอโดนจับได้เนี่ยก็บอกว่าจะมาก่อนมาหลังไม่สำคัญ ขอแค่เราเนี่ยมั่นใจในวัฒนธรรมของเราก็พอแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกชวนรู้ เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้กัน ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงแอดแบบนี้ แล้วยกนิ้วขึ้นมาคนละ1นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์คนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วแอดก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากค่ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะคะ แอดเนี่ยก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเป็นเดือดเป็นร้อนกันค่อนข้างมากเลยล่ะค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นความโป๊ะแตกของพวกเขาค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคนเขมรเขาก็มักจะนิยมชมชอบที่จะแต่งตัวตามสไตล์ของคนไทยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะอ้างเหลือเกินว่าเขาเนี่ยเป็น the original ข้าเนี่ยเกิดก่อน ข้าเนี่ยเป็นคนกลุ่มน้อยที่มีประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมเก่าแก่ที่สุด ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ให้ไปดูหลักฐานที่กำแพงวัดอังกอร์นั่นไง มีแกะสลักเอาไว้ทุกอย่าง แม้กระทั่งไดโนเสาร์เนี่ยก็ยังจะมีก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาให้ได้ แอดก็งงเหมือนกันนะคะว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันมีเป็นล้านๆปีเลยไม่ใช่เหรอ ทำไมอยู่ดีๆโผล่มาไดโนเสาร์อยู่ในกำแพงวัดซะอย่างนั้น อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไงซะเรื่องนี้ในฐานะที่แอดก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเนาะ งั้นแอดจะเอามาพูดแค่ในยุคที่แอดเกิดมาแล้วกันเนาะ เพราะว่าแอดเนี่ยจำความได้ว่าตั้งแต่แอดเกิดมานะคะเนี่ย ก็เห็นคนใส่ชุดไทยกันมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ แอดเนี่ยก็เคยใส่มาเหมือนกันชุดไทยเนี่ยใส่มาตั้งแต่ประถมแล้ว ส่วนคนเขมรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาจะใส่ชุดซัมปอร์ตกันไม่ใช่หรอ ออกเสียงผิดขออภัยนะคะ ก็จะมีแค่หลังจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่มันดังมากๆที่กัมพูชานั่นแหละ ที่อยู่ๆคนเขมรก็ดันบอกว่านี่แหละชุดของเขมรโบราณ ว่างั้นงงปะล่ะ ซึ่งก็งงๆเหมือนกันนะคะว่าอยู่ดีๆจะมามีชุดเขมรโบราณเหมือนกับประเทศไทยได้ไม่กี่ปีได้ไงอะ และล่าสุดนะคะทุกคนเรื่องเกี่ยวกับใครคัดลอกใครอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เนื่องจากมันมีอินฟลูเอนเซอร์เขมรคนนึงค่ะ ซึ่งแอดก็ไม่รู้จักนะคะว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกัน แต่รู้ว่าเป็นผู้หญิง คืออินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้เนี่ยเขาก็เป็นดาราด้วยนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็ชอบที่จะแต่งตัวเหมือนกับนางอัปสราอะไรนู่นนี่นั่น แล้วคอนเทนต์ล่าสุดของเขาเนี่ยก็จะมีการแต่งตัวเป็นนางอัปสรา แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าสไตล์การแต่งตัวสไตล์การออกแบบชุดของท่าทางเนี่ย มันดันเหมือนกับคลิปโปรโมทละครไทยเรื่องแม่หยัวยังไงชอบกลนะคะทุกคน แล้วมันก็มีเพจของคนไทยเนี่ยเอาคลิปมาเปรียบเทียบให้ดูกันฉากต่อฉาก ว่ามันเหมือนกันจริงๆ หรือว่ามโนกันขึ้นมาเอง ซึ่งเท่าที่แอดได้พิจารณาดูมาจากตาเนื้อของแอดเนี่ยก็ฟันธงได้ในทันทีเลยค่ะว่าลอกคอนเทนต์คนไทยชัวร์ 100% แล้วเพจของคนไทยเนี่ยก็ได้มีการเอาคลิปนี้ขึ้นมาแฉกันเต็มเลยค่ะ เพียงแต่ประเด็นเนี่ยคือพอมีคนไทยออกมาจับโป๊ะได้แบบนี้ ดันมีเพจของเขมรหลายๆเพจก็ได้มีการออกมาให้กำลังใจอินฟลูเอนเซอร์เขมรท่านนี้ซะงั้น ประมาณว่าไม่ต้องไปสนใจหรอก ใครจะมาก่อนมาหลัง สนใจแค่ว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เรามีก็เพียงพอแล้ว What? อันนี้คือสิ่งที่ you มีเหรอ แล้วก็สนับสนุนให้อินฟลูเอนเซอร์เขมรท่านนี้เนี่ยทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจ no สน no care ไปเลยว่าพวกเสียมเนี่ยจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็แล้วแต่เรามีดีของเรา เป็นเขาซะอีกที่เอาของเราไป อุ้ยอยากจะหัวเราะเป็นภาษาตุรเกต อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้เป็นกระแสดราม่าเล็กๆขึ้นมาพอสมควรเลย มีคนเขมรแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ บางคนเนี่ยก็ไม่อยากจะให้อินฟลูเอนเซอร์เขมรคนนี้ไปลอกคอนเทนต์ของคนไทยสักเท่าไหร่ เนื่องจากในตอนนี้คนไทยกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่อย่างใกล้ชิด เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้ดูเหมือนกับว่าคนเขมรก็เริ่มจะรู้กันเองแล้วนะคะ ว่าคอนเทนต์ทุกๆอย่างที่เขมรเอามาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะลอกคนไทยมาแทบทั้งหมด ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เพลงของเขมรที่ลอกเพลงคนไทยมาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ ถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ เพลงสุดท้ายที่แอดได้ยินว่าเอาเมโลดี้ของคนไทยไปแปลงเป็นภาษาเขมรเนี่ย ก็คือเพลงโจอี้ที่ชื่อว่าณหน้าทองนะคะ ถ้าใครจำเพลงนี้ไม่ได้ก็ที่มันร้องประมาณว่า ต้องโชว์ลูกคอเหรอเนี่ย ถ้าฉันเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก ให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักอะไรทำนองนี้นะคะ ก็ขออภัยในเสียงอันห่วยของดิฉันด้วย แอดก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะทุกคนร้องก็อย่างนั้นแหละ หรือบางคนที่เป็นคนเขมรนะคะ ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เอาไว้ว่าไอ้เรื่องคอนเทนต์เนี่ย ใครๆมันก็คิดกันได้ บางทีมันอาจจะแค่คล้ายๆกันเท่านั้นแหละ แล้วการแต่งกายในลักษณะแบบนี้ คนเขมรก็มีของเราเหมือนกัน อย่ามาหาว่าเราไปลอกคอนเทนต์ของเขา คนเขมรด้วยกันเองเนี่ยยังไงก็ควรที่จะสนับสนุนกันเองอะไรประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าหลังจากที่มีคนไทยจับโป๊ะได้ว่าอินฟลูเอนเซอร์เขมรนางนี้มาลอกคอนเทนต์ของคนไทย ก็คือคุณใหม่ดาวิกาที่กำลังทำคลิปโปรโมทละครเรื่องแม่หยัว พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ไป let's go คอมเมนต์แรกมาเลย เขาบอกว่าอยากจะให้คนไทยทั้งประเทศกลับไปเรียนประวัติศาสตร์ใหม่ เพราะพวกเขาจะได้รู้ว่าทุกอย่างของพวกเขามาจากเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านิสัยของพวกเขาก็คือโจร ไม่ว่าเขาจะมาก่อนหรือมาหลังยังไงก็คือโจร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ว่าเราจะคุยยังไง อธิบายพวกเขาฟังยังไง พวกเขาก็ไม่ยอมรับ ขนาดเรามีหลักฐานที่แกะสลักอยู่บนวัดอังกอร์ พวกเขายังไม่ยอมรับเลย พวกเขาจะให้เราก๊อปวัฒนธรรมของพวกเขาให้ได้เลย ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจ เราก็มีของเรา อย่าไปกังวลอะไรมากมายกับคำติเตือนของพวกข้างบ้าน ยังไงก็เดินหน้าต่อไปในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ โลกจะได้รู้จักวัฒนธรรมของเขมรเรามากขึ้น ฉันขอสนับสนุนเธออย่างเต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าพวกเราบอกว่าเขานั้นคือพวกโจร แต่ในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเราซะเองนะที่เป็นพวกโจร เพราะดูจากคลิปนี้แล้วหลักฐานมันเห็นอย่างทนโท่ว่าเราไปก๊อปเขามาจริง คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าใครก๊อปใครไม่รู้นะ แต่เราคือผู้ที่มาก่อน เพราะเรามีหลักฐานที่แกะสลักอยู่บนวัด และนั่นก็คือสิ่งที่แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาเรียนรู้ที่จะคัดลอกของเขมรไปก่อน ตอนนี้เราก็แค่เอาของเรากลับคืนมา ซึ่งถึงแม้เราจะทำคอนเทนต์หลังเขา แต่ยังไงซะ เจ้าของตัวจริงก็คือเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จิตใจของพวกเขาก็คือการขโมย วัฒนธรรมของเขมรโบราณ และพวกเขาไม่เคยยอมรับความจริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ต้องเสียเวลาไปอธิบาย พระเจ้ารู้ เทวดารู้ วิญญาณบรรพบุรุษของเขมรนั้นรู้ดีว่าใครเป็นต้นตำรับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไอ้พวกเสียม พวกเขาชอบที่จะใส่ชุดของบรรพบุรุษของเขมร พวกเขาคงคิดว่าชุดนี้มันเป็นของพวกเขา ทั้งๆที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกบ้านเลขที่2ไม่รู้จริงๆหรอว่าชุดแบบนี้มันเป็นของใคร ใครเป็นเจ้าของเดิม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกบ้านเลขที่2ถึงแม้จะทำคอนเทนต์ออกมา แต่พวกเขาก็เอาวัฒนธรรมของเราไปทำคอนเทนต์ ซึ่งก็ไม่แปลกถ้าพวกเราจะขอเอาของเรากลับคืนมา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกบ้านเลขที่2ทำยังไงยังไงพื้นด้านหลังก็ไม่มีทางที่จะมีกำแพงวัดอังกอร์อยู่ เพราะฉะนั้นถึงจะทำขนาดไหนก็ไม่มีประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโจรมักจะขโมยและพยายามสร้างประวัติศาสตร์ปลอมขึ้นมาอยู่เสมอ ทั้งๆที่พวกเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราคือของจริงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น เราแค่พยายามแสดงออกให้มากขึ้น เพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติได้รู้จักเขมร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาพยายามโปรโมทของเขาเช่นกัน เราก็ต้องพยายามโปรโมทของเราให้มากกว่าเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่มีกำแพงวัดอังกอร์แล้วยังจะบอกว่าเป็นต้นตำรับแบบนี้มันใช้ไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกเขาไม่ยอมรับนั่นถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ประเทศของพวกเขาถึงได้เจอแต่ปัญหา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจ ประเทศไทยไม่มีวัดอังกอร์ ยังไงซะหลักฐานทางวัฒนธรรมก็อยู่ที่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกคนไทยไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรเลย หลักฐานที่เขามีทั้งหมดล้วนเกิดมาจากการขโมยวัฒนธรรมของเขมร เขมรมีประวัติศาสตร์นับพันปี แต่พวกเขาไม่มีอะไรเลย ถึงได้อยากได้ของเราไปเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่พวกมันก๊อปของเรา เรายังเฉย แล้วที่เราทำของเราบ้าง ดันมาบอกว่าเราก๊อปปี้ ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ และพวกนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของเหล่าชาวเขมรนะคะ ก็ฟังกันประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็อยากจะบอกว่าคอมเมนต์แทบจะ 100% เลยนะ ก็คือเขมรทุกๆคนเนี่ยเขาก็คิดว่าไอ้ชุดไทยหรือว่าชุดอะไรแบบนี้เนี่ย มันเป็นของเขมรไปซะทุกอย่างนะคะ รวมถึงงานลอยกระทง งานสงกรานต์อะไรก็ตามเนี่ยที่ประเทศไทยทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักทั่วโลกเนี่ยนะ สุดท้ายคนเขมรก็เข้าใจว่าเป็นของเขาไปซะหมดนั่นแหละ แอดก็งงๆกับตรรกะของคนเขมรเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าไปถามคนเขมรว่าทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น เขาก็จะไล่ให้เราเนี่ยไปแหกตาดูที่กำแพงวัดอังกอร์ซะ เหมือนเดิมจ้ะ ก็ไม่มีหลักฐานอะไรอย่างอื่นแล้วนอกจากกำแพงวัดอังกอร์เนาะ นี่ขนาดยูเนสโกเพิ่งจะขึ้นทะเบียนสงกรานต์ให้กับไทยว่าเป็นมรดกโลกนะ คนเขมรยังมีหน้าตั้งเทศกาลสาดน้ำว่าสงกรานต์ in Cambodia ซะงั้น โอ้ my god งงกับพวกเขาเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ฮาดี และในช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมีการประกาศจากทางยูเนสโกเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมไทยอีก 1-2 เรื่องค่ะ แอดก็จำไม่ได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผ้าขาวม้า หรือว่าชุดไทยพระราชทานเนี่ยแหละ แต่มันจะมีอยู่เรื่องนึงนะคะ ที่กำลังจะประกาศออกมา ยังไงก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นชุดไทยพระราชทาน หรือว่าจะเป็นผ้าขาวม้า รับรองว่าคนเขมรเนี่ยก็คงต้องดิ้นกันทั้งประเทศอีกแน่นอนค่ะทุกคน แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้แอดได้ทราบกันด้วยนะคะ แต่เป็นคอมเมนต์แบบสุภาพชนนะคะทุกคน ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็หมดเวลาของแอดซะแล้วได้เวลา say goodbye ขอลากันเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ